สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ Temperance นะคะ ช่วงนี้ชีพจรลงเท้านะคะ คนวันอาทิตย์มีดวงเดินทางนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ การพูด การติดต่อ การเจรจาการสื่อสารนะคะ น่าจะ ประสบผลสำเร็จนะคะ จะได้ดีนะคะ ราชินีไม้เท้า การงานมีความมั่นคงนะคะ หรือว่าใครที่มีการรอนะคะ เรื่องของการงานนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ การสมัคร การสอบ การแข่งขันนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ 6 ไม้เท้านะคะ วันนี้การงานไปได้ เขาเรียกว่าราบรื่นดีนะคะ ราชินีดาบนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เอาตัวรอดได้นะคะ เขาเรียกว่าคนวันอาทิตย์มีความขยันนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวง เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 4060 นะคะ 4060 นะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ 9 ถ้วย อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ ช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่าอาหารเต็มโต๊ะเต็มตู้เย็นนะคะ น้ำหนักตัวมีโอกาส เพิ่มขึ้นนะคะ ระวังพวกแป้ง พวกเบาหวาน พวกน้ำตาลนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ นะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสลงทุนนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจ หรือบางคนก็มีโอกาสซื้อรถใหม่ เปลี่ยนรถใหม่ รีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะ ช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ก็มีความสุขนะคะ ก็เรียกว่ากินทานอาหารเต็มโต๊ะนั่นเองนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ มีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดี โอกาสที่ดีนะคะ โอกาสใหม่ๆเข้ามาให้นะคะนะช่วงนี้เขาเรียกว่ามักจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครมักจะเกี่ยวข้องกับ หมู่คนนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าการพูดการคุยนะคะ ในสถานที่ร้านอาหารนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Fool ความสุขนะคะ มีดวงเดินทางบางคนก็ไปกินไปทานอาหารทะเลบางคนก็ไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะเขาเรียกว่ามักจะหมดไปกับการซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะเขาเรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะบางคนก็อาจจะเป็นเจ้ามือเองนะคะในการกินในการเขาเรียกว่าสังสรรค์นิหาปาร์ตี้ก็มักจะเป็นคนจ่ายเองนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้ก็มีโอกาสพักผ่อนร่วมกันกินทานอาหารร่วมกันคนโสดนะคะคนโสดจะมีคนที่มีอายุน้อยเข้ามาในชีวิตนะคะมาจากแดนไกลนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข9010นะคะ9010นะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ6ไม้เท้าวันนี้การงานนะคะ ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะนะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือว่าใครโรงงานช่วงนี้มีโอกาสที่จะ ได้รับข่าวดีนะคะประสบผลสำเร็จนะคะ The Chariot โดดเด่นเรื่องการเดินทางด้วยนะคะบางคนถึงขั้นเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะการทำวีซ่านะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะเรียกว่าผ่านนั่นเองนะคะ The Hierophant นะคะผู้หลักผู้ใหญ่รักผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะบางคนนะคะอาจจะมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญนะคะไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมนะคะนะอยู่ในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษานะคะก็เขาเรียกว่าจิตใจดีงามนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับงานบุญงานกุศลนะคะบางคนก็ถือศีลนั่งสวดมนต์ภาวนาอยู่กับบ้านก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอำนวยอวยพรนะคะ2เหรียญด้านของการเงินนะคะวันนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาจ่ายไปแต่เราก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสไปเดินทางไปทำบุญร่วมกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนที่ถูกใจบางคนนะคะก็เรียกว่าอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นแม่สื่อแม่ชักได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือว่าบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะยวดยานพาหนะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข6 7 5 2นะคะ6 7 5 2 ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ9ไม้เท้าวันนี้เหนื่อยๆนะคะ กับงานหรือว่าเหนื่อยๆกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะแต่ในเรื่องของการงานนะคะคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ นะมีความขยันมีความกระตือรือร้นเรียกว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะสูงนะคะนะบางคนก็เรียกว่าการงานที่ทำอยู่แล้วนะคะรักและก็หวงแหนในเรื่องของการงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะหนึ่งดาบราชินีดาบนะคะนะต้องมุ่งมั่นต้องเข้มแข็งต้อง ต่อสู้นะคะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะแต่คนวันพุธนะคะเป็นคนแกร่งผู้หญิงแกร่งผู้ชายแกร่งนะคะนะช่วงนี้เขาเรียกว่าฉันต้องรอดฉันต้องไหวนะคะทุกอย่างมันจะประสบผลสำเร็จได้นะคะด้วยการ ลงมือทำนะคะเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่เราก็สามารถ ฝ่าฟันอุปสรรคได้นะคะ Tower บางคน เขาเรียกว่าอาจจะมีดวงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าจุดหักเหได้ด้วยนะคะบางคนโยกย้ายเรื่องการงานได้นะคะณจุดหักเหออกงานย้ายงานนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ด้านของการเงินนะคะรายจ่ายเยอะมีดวงเสียเงินก้อนใหญ่นะคะหรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการปลูกสร้างก็ได้โน่นพังนี่พังซ่อมแซมโน่นเสียนี่เสียได้ด้วยเหมือนกันนะคะ บางคนจะได้รับข่าวคราวการเป็นการตายของใครร่วมงานอวมงคลหรือไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายก็ได้ด้วยนะคะตัวเราเองก็ต้องไม่ประมาทนะคะมี Tower อุบัติเหตุเล็กอุบัติเหตุใหญ่ก็ต้องระวังก็ต้องรอบคอบหรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจสุขภาพก็ได้นะคะเขาเรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9016นะคะ9016คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะสี่ไม้เท้า The Hierophant ช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ บางคนก็ไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะนะไปสวดมนต์นะคะนะก็อยู่ในช่วงของการเข้าพรรษานะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับงานบุญงานกุศลนะคะ บางคนช่วยเหลือสังคมนะคะ นะก็เรียกว่าเดินทางไปไหนในช่วงนี้จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ มีดวงลงทุนด้วยนะคะสำหรับคนวันพฤหัสบางคนลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจนะคะเขาเรียกว่า บางคนก็มีโอกาสซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ราชินีเหรียญการเงินดีนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภรับเงินก้อนใหญ่นะคะ ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ จะประสบผลสำเร็จวันนี้การค้าการขายนะคะ คล่องดีนะคะ การค้าการขายราบรื่นนะคะ มีลูกค้ามีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ใครที่ คบหาดูใจกันอยู่บางคนถึงขั้นตกลงปรงใจนะคะ แต่งงานนะคะ อยู่ด้วยกันเลยได้นะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักมาจากแดนไกลนะคะ บางคนอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นแม่สื่อแม่ชักได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะ ยวดยันพาหนะจะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข4500นะคะ4500นะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ8ดาบ คนวันศุกร์นะคะ วันนี้นะคะ คนศุกร์นะคะเขาเรียกว่าจะทำอะไรนะคะ เราต้องไม่ใจร้อนนะคะ8ดาบเขาเรียกว่าคนคิดมากคิดเยอะคนที่ตกอยู่ในภวังค์นะคะ บางคนเครียดในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าเครียดในเรื่องของการงานนะคะนะช่วงนี้นะคะ การงานวันนี้อาจจะไม่ได้ราบรื่นนะคะ5ไม้เท้า8ดาบนะคะ ระวังคำพูดระวังอารมณ์นะคะนะระวังเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะ เพื่อนร่วมกลุ่ม หรือบางคนก็กับลูกค้าก็ต้องระวัง กับคนใกล้ตัวก็ต้องระวังนะคะ มีโอกาสมีปัญหา มีโอกาสมีปากเสียงนะคะเขาเรียกว่าเถียงกันไปเถียงกันมาทำให้เราเครียดได้ด้วยนะคะ นะก็ต้องเขาเรียกว่าวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะ การงานมีการแข่งขันที่สูงนะคะ โดยเฉพาะงานที่ทำประเภทเดียวกันกับเรานะคะ แต่เราก็ยังมีลูกค้านะคะ ลูกค้าประจำลูกค้าเก่าๆนะคะ จะแวะเวียนกลับมาอุดหนุนนะคะ การงานไม่เงียบเหงาเสียทีเดียวนะคะแต่มันก็อาจจะเงียบๆไปบ้างนะคะดีที่เรายังมีลูกค้าประจำนะคะยังไม่ทิ้งหรือว่าห่างหายไปไหนนะคะ อัศวินดาบพร้อมลุยพร้อมสู้หรือว่าวันนี้การงานที่ ทำงานที่แข่งกับเวลาก็ได้นะคะบางคนรีบไปรีบกลับนะคะนะแข่งกับเวลาให้มันเสร็จอะไรได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ทางด้านของอารมณ์วันนี้ก็ต้อง ระวังนิดนึงนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพปวดตามเนื้อตามตัวปวดตามกระดูกนะคะปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขาความรักนะคะใครที่ทะเลาะกันเคืองกันก็จะได้กลับมาพูดมาคุยกันใหม่นะคะคืนดีกันใหม่นะคะคนโสดนะคะจะมีคนอายุน้อยนะคะจะเข้ามานะคะบางคนอาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะคะ อายุห่างกันหลายๆปีได้นะคะโชคลาภเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข8 5 6 0นะคะ8560คนวันเสาร์นะคะ2ดาบช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ มี เกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ9ดาบ9ดาบ2ดาบนะคะความคิดที่ยังสับสนนะคะคิด เขาเรียกว่าคิดวกไปวนมานะคะนะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะจะเอายังไงดีนะคะบางคนจะไปต่อหรือว่าจะพอดีนะคะการงานมีโอกาสเปลี่ยนงานมีโอกาสย้ายงานนะคะสัญญาเก่าๆกำลังจะหมดลงนะคะก็ได้ด้วยนะคะในช่วงนี้ในเรื่องของการงานนะคะเขาเรียกว่ามีดวงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะสองไม้เท้าจะทำอะไรช่วงนี้ต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้นะคะบางสิ่งบางอย่างคิดคนเดียวไม่ได้นะคะหรือว่าใครรองานอยู่ใครที่เครียดเรื่องการงานอยู่ช่วงนี้นะคะ จะมีคนมาชักจูงไปทำงานด้วยนะคะ นะบางคนอาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าเราอาจจะติดต่อคนที่เรารู้จักเพื่อนฝูงก็ได้นะคะเรียกว่ามีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสเดินทางนะคะบางคนถึงขั้นต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะคะใครที่คิดอยากเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะประสบผลสำเร็จเรียกว่าดวงเดินทางต่างประเทศนะคะเกิดขึ้นได้นะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้คนวันเสาร์ต้องมีสติมีปัญญาคิดอะไรต้องให้รอบคอบนะคะน่าจะทำอะไรเขาเรียกว่ามีสติที่ มากขึ้นนะคะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการนั่งสมาธินะคะบางคนไปวัดไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะการเงินมีโอกาสเสียเงินเกี่ยวกับ โทรศัพท์นะคะโน้ตบุ๊กนะคะมีโอกาสซื้อใหม่เปลี่ยนใหม่ตกแตกตกหล่นทำให้มีเหตุให้เราต้องซื้อใหม่ ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนอนน้อยพักผ่อนไม่เต็มที่ระวังพวกไมเกรนความดันเจ็บคอนะคะมีเสมหะได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข2920นะคะ2920นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ